สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ มันเป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 นะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะคะ เพื่อนๆทุกคน ฟังให้เข้าใจนะ ตัวรองเราแนะนำให้ซื้อตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนาะ มันจะเข้าแค่หัวมันเด้อ ตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 ก็ 50 51 52 57 59 80 81 83 87 89 6 ก็ 60 63 65 68 69 90 91 95 96 98 968 567 789 856 680 จับคู่ก็ 56 65 59 95 86 68 89 98 เด้อ วันนี้ขอให้ปังๆเข้า 3 ตัวตรงๆเด้อวันนี้ เฮงๆรวยๆเด้อ อย่าลืมมาลงมาซื้อ VIP ด้วยเด้อ สามัคคี VIP ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 นะคะ 1 ก็ 10 12 13 14 16 18 19 40 41 42 46 49 30 31 35 37 39 60 61 63 64 68 ตัวรองเน้นตัวแรกกับตัวสุดท้ายเด้อ 30 31 นี่แหละ 60 61 เนาะ แล้วก็ 39 68 69 นี่แหละ 3 ตัวก็ 1 4 2 4 6 1 3 6 0 1 3 6 แล้วก็ 6 4 2 นะคะ 4 3 6 ไม่มี อย่าลืมจับซื้อเอาเด้อ 2 ตัวก็ 1 3 3 1 1 4 4 1 1 6 6 1 6 3 3 6 6 4 4 6 นะคะ จับคู่ไขว้เอาเนาะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อลาว VIP ด้วยเด้อ 4 ตัวนี้น่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง 2 แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเข้า 3 ตัวตรงๆเด้อ เหมือนกล้องเราไม่ค่อยชัดเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน โชคดีทั้ง 5 แนวทางเด้อ วันนี้เราลงไว้ 5 แนวทางนะคะ